สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาเพื่อนๆอยู่ที่ตลาดโรงเกลือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เรามาเช็คราคาอัปเดตราคาบอนสีในงานประกวดไม้กันค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะร้านไหนที่ไม่ส่งนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะถ่ายให้ชมนะ จะถ่ายให้ชมแล้วก็ตามไปอุดหนุนกันนะคะ ร้านนี้จำหน่ายประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ ที่วัดเรไรนะคะ สามารถไปอุดหนุนกันได้ท่านใดอยู่ใกล้ค่ะ นี่ค่ะอสงไขยรักเอยสวยๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยตามไปอุดหนุนกันนะคะจำหน่ายประจำตั้งร้านประจำอยู่ที่ ตลาดต้นไม้สวนกล้วยวัดป่าเรไรค่ะ อันนี้สีกาญจนาโอ้สวยมาก สวยมากเลยค่ะ ดูค่ะดูไม้ อู้ไม้ร้านนี้นะสวยๆทั้งนั้นเลยดูพรหมพิมาน มีเป็นกระบะเลยค่ะ แล้วก็ชายชนค่ะ ร้านนี้ไม่ส่งนะคะ ร้านไหนไม่ส่งนะ FC ขาอย่าถามหาเบอร์นะ เจ้าของร้านไม่ให้เบอร์มาเราก็ไม่แปะเบอร์นะ ท่านต้องไปอุดหนุนกันเองค่ะ ร้านไหนไม่มีเบอร์ก็คือร้านนั้นไม่ขายนะคะ ไม่ขายทางออนไลน์ค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ ส่วนร้านนี้ค่ะ โชคเก้าชั้น โอ้โห สวยจังเลย สวัสดีค่ะ ปกติแล้วโชคเก้าชั้นนี่ส่งออนไลน์ไหมคะ ส่งนะคะ สวนอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อยู่อยุธยาบางซ้าย
อ๋อ อยู่อยุธยานะคะ แล้วตลาดที่ไปวางประจำนี่ตลาดอะไรคะ
อยู่จตุจักรอย่างเดียว
จตุจักรอย่างเดียว โอ้ แล้ววันนี้มีงานประกวดก็เลยนำไม้มาวางนะคะ พี่ขอเช็คราคาหน่อยนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะน้องขา ตรงนี้ไซส์เด็กๆแบบนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้นละ1,000ครับ
1,000 บาทนะ มาเลือกได้เลยนะคะ คุณชอบหน้าไม้แบบไหนมาเลือกได้เลยค่ะ ตั้งราคาไว้ที่ 1,000 บาท อันนี้ขายยกกระบะยกกระถางเลย
ยกเลย
ยกเลยนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สวยแน่นอนเราคัดให้เรียบร้อยแล้ว อย่างกระถางนี้เปิดราคาไว้ที่
กระถางละ2,000
2,000 บาท โอ้ เอางี้ดีกว่าค่ะ เพื่อนๆขา FC ขา 2,000 บาทนะ แลนเห็นสีออกมาแล้วค่ะ คุณได้สีไป5ต้นนี่คุณก็คุ้มแล้ว
รับประกันให้150ต้น
จริงๆ ให้น้องเขารับประกันให้150ต้นด้วยนะคะ โอ้มายกกันไปเนี่ยที่บ้านมีหลายกระถางไหม
ตอนนี้มีน้อยครับ
พี่กลัว FC พี่มาไม่ทันนะสิ
แยกไปเยอะแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยราคาเท่ากันไหม เท่ากันนะ
ถ้าเป็นกระบะจะอยู่3,000
ถ้ากระบะนี้ 3,000 นะคะ เพราะว่านี่ยังขึ้นไม่หมดเลย ยังแบบโผล่มีอีกนะคะ อันนี้ 3,000 บาทค่ะ กระบะนี้ ตรงนี้ 2,000 บาทค่ะ รีบมายกไปเลยเนี่ย คุ้ม บอกเลยนะว่าคุ้ม แล้วมาดูด้านนี้ค่ะ อย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
อันนั้นจะอยู่3,500
3,500 บาท ราคาไม้อยู่ที่หน้าไม้นะคะ อยู่ที่หน้าไม้ อันนี้เขาเรียกว่าสีสนิมไหมคะ
เป็นด่างชมพูครับ
ด่างชมพูนะ ด่างชมพูอันนี้ 3,500 บาทค่ะ แล้วมาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนั้น4,500
4,500 บาท อันนี้แบบเป็นใบยาวเลยเนาะ
ใช่ครับ จะเป็น
ใบยาว
ชมพูส้มเหลือง
ชมพูส้มเหลืองนะคะ อันนี้ทรงใบเขาสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเขาจะต้องใบยาวยาวได้กว่านี้เนาะ
ยาวอีกครับ
โอ้โหสวยอ่ะต้นนี้สวยโดนค่ะโดนเลยแล้วต้นนี้ค่ะ
อยู่ที่10,000
10,000 บาทนะสีม่วงมาม่วงชมพูนะคะต้นนี้คือม่วงชมพูค่ะต้นนี้เปิดราคาที่ 10,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้อยู่ที่35,000
อันนี้ 35,000 บาทอุ้ยทรงใบต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ทรงใบเขาสวยเห็นไหมคะเนี่ย 35,000 บาทนะนี่ค่ะดูใบล่าสุดใบนี้อาจจะเสียนิดนึงไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะใบล่าสุดมาสวยแล้ว เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีเพี้ยมีอะไรเนาะเป็นไปได้
อันนี้จะหลุดตอนตัดครับ
นี่ค่ะ อ๋อ
อันนี้ตอนยกยอดมาเขียวมาใบหนึ่ง
ต้นนี้เป็นไม้ยกยอดมานะคะเป็นไม้ยกยอดมา 35,000 บาทนะ แล้วมาดูต้นนี้ค่ะ โอ้โหต้นนี้เจ้าพระคุณเปิดราคาเท่าไหร่
45,000ครับ
45,000 บาท สวยมากค่ะดู
ทับทิมสยาม
อันนี้คือทับทิมสยามนะแดงส้มค่ะแดงส้มเหลืองค่ะ ในใบมีสีเขียวสีส้มสีแดงสีเหลืองค่ะดูความสวยงามต้นนี้ 45,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็ทรงใบสวย
ต้นนี้อยู่ที่ 15,000
15,000 บาท
เป็นไม้ที่
อันนี้เป็นทรงก้านยาวไหม
อันนี้ไม่ได้เรียกยาวมากครับ
ไม่ได้ยาวมาก
เป็นออกแบบก้านยกนิดนึง
ค่ะ อันนี้เขาเรียกลายใบชมพู
เป็นลายแฉลบ
อ๋ออย่างนี้เรียก
ลายพรางลายพราง
อย่างนี้เรียกลายพรางใช่ไหมคะลายพรางทหารนั่นนะ
ครับ
อ๋อ
ไม้ต้นนี้ใบล่างสีเข้มกว่าใบบน
นี่นะคะ
ปกติใบล่างจะเนี่ย
จะต้องอ่อนแบบนี้
สีจะเลลงเป็นส้ม
อ๋ อแสดงว่าเริ่ม
ต้นนี้ใบล่าง สีเข้ม
ใบเริ่มแก่สีก็เริ่มจัด
จะเข้มขึ้นต้น
จะเข้มขึ้นนะ มันเป็นบางต้นนะคะต้นนี้เปิดราคาไว้ที่
15,000
15,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ ขาวเหลือง
ต้นนี้เป็นด่างขาว
ค่ะด่างขาว
อยู่ที่ 2,000
2,000 บาทนะแล้วต้นนี้ค่ะใหญ่มาก
เป็นด่างเทา
จริงเหรอ เพราะอะไรคะให้เหตุผลพี่หน่อยทำไมเขา
คือสีเขาไม่ได้จัดมาก เห็นปะข้างล่างสีเขาไม่ค่อยมี
สีไม่ค่อยมีเพราะ
สีจะอยู่แค่ใบ3ใบ4ใบบน
อ๋อ เขาจะโดดเด่นตอนออกมาใบใหม่ๆสีเขาจะสวยนะคะแต่พอ
ที่บอกว่า ต่างจากต้นนู้นต้นนู้นใบล่างจะเข้ม
ซึ่งต่างจากต้นนี้ต้นนี้ยิ่งแก่สียิ่งเข้มนะคะแต่สำหรับต้นนี้พอแก่แล้วสีจะหายนะคะสีจะจางไปนะคะ
สีจะอ่อนลง
ราคาเขาก็เลยเบานะอันนี้เป็นทรงก้านยาว
อันนี้เป็นการูด้าครับ
อะไรนะคะ
การูด้า
การูด้าการูด้าก็คือโชคเก้าชั้นเหมือนกันเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่เป็นไม้ก้านยก
ผสม เป็นไม้ก้านยกนะคะการูด้านะต้นนี้น้องเปิดราคาที่
อันนี้อยู่ 4,500 ครับ
4,500 บาทอย่างที่บอกค่ะเพื่อนๆค่ะปกติแล้วน้องเขาจะนำไม้ไปวางจำหน่ายที่ ตลาดนัดต้นไม้สวนจตุจักรนะคะไปกี่วันคะ
2 วันครับ
2 วัน
อังคารกับวันพุธ
วันพุธ วันอังคารกับวันพุธนะคะ ยกเว้นวันพฤหัสนะคะ เพราะว่าตลาดนัดมี3 วันนะคะ โอเคค่ะ พี่อยากให้น้องฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
080
080
797
797
3648
3648 ค่ะ ท่านใดสนใจจะเก็บเลี้ยงโชคเก้าชั้นตอนนี้ค่ะ รีบเก็บรีบเลี้ยงกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กระแสเขาค่ะ ฉุดไม่อยู่แล้ว โทรสอบถามกันค่ะ ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ พี่ขอบคุณน้องนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาอีกร้านหนึ่งค่ะ โชคเก้าชั้น น้องขาปกติแล้วเนี่ยนำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ก็ตามงานประกวดด้วยแล้วก็
ตามงานประกวดแล้วสวนอยู่ที่ไหนคะ
ส่วนอยู่ธรรมกาครับจังหวัดกาญ
อยู่ท่ามะกากาญจนบุรีนะคะ อยู่ท่ามะกา แล้วตลาดปลาฟิตวิลเลจไม่ได้ไปวางจำหน่ายใช่ไหมคะ
ตอนแรกก็ไปอยู่ครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ไป
ไม่ค่อยได้ไปแล้ว แล้วการตลาดของน้องตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เรื่อยๆอะพี่
ยังได้เรื่อยๆอยู่นะ ก็คือส่งออนไลน์นะคะ ส่งออนไลน์ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูราคาโชคเก้าชั้นกันค่ะ ไซส์เด็กๆแบบนี้น้องเปิดราคาอยู่ที่กระถางละเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ก็ 1,200ครับพี่แล้วแต่ไซส์
อันนี้ 1,200 บาท แล้วแต่หน้าไม้ด้วยนะแล้วต้นนี้ล่ะหน้าไม้แบบนี้ล่ะ
ครับ
1,700ครับ
1,700 บาท โอ้เพื่อนๆค่ะต้นนี้สวยมากเลยค่ะ หน้าไม้ต้นนี้ค่ะ เปิดราคาไว้ที่ 1,700 บาท โอ้สุดยอดเลยค่ะ ดูค่ะ ดูความสวย 1,700 บาทค่ะ แล้วต้นนี้ 1,200 บาทค่ะ ดูหน้าไม้ แล้วต้นนี้ล่ะสีม่วงมาแบบนี้
1,300 บาทครับ
1,300 บาท โอ้โห ส่วนนี้ราคาน่าฟังมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นค่ะ ไปดูด้านนู้น แล้วนี่ล่ะ สีสนิมแบบนี้ล่ะ
ตอนนี้ 1,600 บาทครับ
1,600 บาท ดูค่ะ ไซส์ใหญ่เลยนะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วค่ะ 1,600 บาทค่ะ เนี่ย พี่เห็นต้นนี้สวยมากเลย วันนี้ได้นำไม้เข้าร่วมประกวดด้วยไหมคะ
ไม่ได้รวม
ไม่ได้ร่วมนะคะ แล้วต้นนี้น้องเปิดราคาเท่าไหร่
ตอนนี้เปิดอยู่ 2,400 บาท
2,400 บาท พี่รบกวนน้องหยิบต้นนั้นให้พี่หน่อยดิ ต้นนี้
อันนี้ใช่ไหม
2,400 บาท นี่ค่ะต้นนี้นะ เวลาเขาโตขึ้นมานะ เขาจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นไม้เมล็ดหรือว่าไม้ยกยอดมาคะ
ไม้เมล็ดครับ
ไม้เมล็ดทั้งสองต้นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยสุดยอด ดูค่ะ ดูค่ะ สวยค่ะ สวย โอ้ แล้วราคาน่าฟังด้วย ราคาน่าฟังด้วย แล้วแบ็คแดงนี่ล่ะคะ ทั้งดำทั้งแดงนี่ล่ะ
อันนี้ 1,900 ครับ
1,900 บาท ต้นนี้ 1,900 บาท โอ้ย มาเอาไปค่ะ แบบนี้ที่สวนมีกี่ต้น มีหลายต้นไหม
ก็ พอมีอยู่ครับ
ลายแบบนี้นะ
ใช่ครับ
1,900 บาทอันนี้พอมีอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยตามเก็บกัน แล้วราคาพ่อค้าแม่ค้าเข้าสวนได้ราคาเบากว่านี้ไหมคะ
ราคานี้เลยครับพี่
ราคานี้นะเพราะว่า
นี่เลยคือราคาไปต่อเลยครับ
ราคาน้องคือตั้งมาไม่สูงแล้วนะคะเป็นราคาสามารถไปต่อได้นะ
ใช่ครับ เป็นไม้ทำเอง
ค่ะแล้วต้นถัดมาค่ะต้นนี้ก็สวย
ตอนนี้ตั้งอยู่3,000ครับ
ต้นนี้เปิดราคาไว้ที่ 3,000 บาทค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นทรงใบยาวและดูค่ะดูลายใบแล้วดูใบล่าสุดเจ้าพระคุณค่ะอย่าตกใจนะว่าสีมาแบบนี้ต่อไปค่ะพอใบแก่สีเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอ้โหแล้วต้นนี้ค่ะ
ตอนนี้ไม้ ยกยอดมาครับพี่
อันนี้ไม้ยกยอดเปิดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ ตอนนี้เปิดไว้6,000
6,000 บาทนะคะต้นนี้คือไม้ยกยอดไม้ที่ สีสม่ำเสมอแล้วโตเต็มที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โอเค ดูค่ะนี่ใช่หมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ยบอกเพื่อนๆอีกครั้งค่ะไม้สวนนี้นะราคาน่าเก็บมากเลยค่ะราคาน่าเก็บราคาน่าฟังมากเลยค่ะอยู่ท่ามะกา
ใช่ครับ
กาญจนบุรีถ้าท่านใดอยู่ใกล้นะสามารถปักหมุดไปที่สวนได้เลยใช่ไหมคะชื่อสวนอะไรคะน้องคะ
ได้ครับ อะไรนะ บ้านโชคกาญจนบุรีครับ
บ้านโชคกาญจนบุรีสามารถปักหมุดไปได้
ใช่ครับ
ฝากเบอร์ไว้ให้พี่หน่อยได้ไหมคะฝากเบอร์โทร
098
098
797
797
7489
7489 ท่านใดสนใจค่ะตามเก็บโชคเก้าชั้นพ่อค้าแม่ค้านะแนะนำเลยค่ะส่วนนี้ค่ะส่วนนี้ราคาน่าเก็บราคาไปต่อได้โทรสอบถามกันหรือว่าจะเข้าไปที่สวนก็สามารถโทรสอบถามเส้นทางแล้วก็ปักหมุดไปที่สวนได้พี่ขอบคุณน้องนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้เราพาผู้ชมทางบ้านนะคะมาอยู่ที่ตลาดต้นไม้ท้ายเกาะค่ะ โรงเกลือท้ายเกาะจังหวัดปทุมธานีนะคะ อธิบายเส้นทางให้เพื่อนๆผู้ชมทางบ้านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าเพื่อนๆจะมาที่ตลาดท้ายเกาะแห่งนี้นะคะแลนอยู่นครปฐมค่ะเราขับรถมาเส้นบางบัวทองบางปะอินค่ะบางบัวทองบางปะอินนะขับมาเรื่อยเลยตรงมาเรื่อยเลยแล้วก็เราจะมาเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอเสนาค่ะป้ายที่เขียนว่าไปเสนาเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนั้นค่ะจากถนนเส้นนั้นจะเป็นเส้นบางบัวทองบางปะอินนะคะเราเลี้ยวซ้ายมาเสนา ประมาณ1 กิโลเมตรค่ะคุณสังเกตซ้ายมือนะคุณจะเห็นป้ายเบิ่มเลยค่ะว่าตลาดโรงเกลือค่ะโรงเกลือท้ายเกาะปทุมธานีค่ะถ้าท่านใดสนใจจะมาที่ตลาดนี้นะคะมีร้านต้นไม้จำหน่ายอยู่ทางเข้ามานะคะโชคเก้าชั้นเยอะมากเลยแล้วก็ไม้ชนิดต่างๆค่ะมีโอกาสแลนจะพาเพื่อนๆมาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตลาดนี้มีไม้อะไรมาจำหน่ายกันบ้าง มีร้านประจำตั้งอยู่ที่นี่ร้านอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดให้ ไปชมการอัปเดตราคากันต่อค่ะ ร้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะเป็นโชคเก้าชั้น เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ร้านโชคเก้าชั้น แล้วก็ร้านตรงนู้นก็จะเป็นร้านบอนสีค่ะ วันนี้ก็บอนสีเยอะมากเลยนะคะ มาตั้งร้านที่นี่ค่ะ เอาจริงๆนะคะ ว่าตอนนี้ตลาดบอนสีก็คึกคัก ถึงราคาบอนสีจะ drop ลง ราคาโชคเก้าชั้นพุ่งกระฉูด แต่บอนสีขายดี ขายดีแล้วก็ขายได้ตลอด เพราะว่าตอนนี้ต่างชาติค่ะ เข้ามาเก็บเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยนะคะ มาเก็บแต่ละครั้งค่ะ ต้องยอมรับว่าไม้จำหน่ายดีขายดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูไม้ร้านนี้กันค่ะ อันนี้เขาชื่ออะไรนะคะ
พรพระเจ้าตากค่ะ
พรพระเจ้าตาก นี่มาจากสวนที่ไหนคะ
สวนอยู่อยุธยาค่ะ ไม่มีชื่อสวนค่ะ
และปกตินำไม้ไปวางจำหน่ายที่ไหนคะ
ก็ตลาดสวนกล้วยสุพรรณบุรีอะจ้ะ
อ๋อ ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้ไปทุกอาทิตย์แล้วค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ค่ะ ต้นนี้เปิดราคาเท่าไหร่เอ่ย
3,500จ้ะ
3,500 บาท มีไซส์เด็กกว่านี้ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ มีต้นนี้ต้นเดียวนะ สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ราคา 3,500 บาท แล้วดารานพรัตน์อย่างนี้ล่ะคะ
ต้นละ200ค่ะ
ต้นละ 200 บาท
ค่ะ
แล้วชายชนล่ะคะ
ชายชนนี่40 บาทค่ะ
40 บาททุกต้นนะคะ ชายชน โอ้ เราเห็นต้นนี้ค่ะ เจ้าพระคุณค่ะ โอ้ยสวยมาก เขาชื่ออะไรเนี่ย
เทวาอภิรักษ์ค่ะ
เทวาอภิรักษ์เป็นไม้ของสวนไหนคะ
เออเป็นของสวนไหนก็ไม่แน่ใจเนาะแต่จำไม่ได้อะค่ะ
เปิดราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
ต้นนี้7,500ค่ะ
7,500 บาทนะคะ เทวาอภิรักษ์ค่ะต้นนี้ค่ะ ส่วนต้นนี้สยามนฤมิตราคาเท่าไหร่คะ
1,900 บาท
1,900 บาท และนี่คืออะไรคะ
ปีศาจแดงค่ะ
ปีศาจแดงเปิดราคาที่
2,800 1,800
2,800 บาทนะคะ ปีศาจแดง 2,800 ค่ะ แล้วก็รักเอยล่ะ
รักเลยต้นละ100ค่ะ
ต้นละ 100 บาทนะ อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้ก็ปีศาจแดงค่ะ แต่ต้นนี้จะ1,900 บาทค่ะ
ต้นนี้ 1,900 บาทแล้วต้นนี้ล่ะ
เขาขายตามหน้าค่ะ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงค่ะ เป็นไม้หน่อค่ะ
แม่ฟ้าหลวง อันนี้เป็นไม้แยกหน่อมาเปิดราคาที่
ค่ะ เปิดอยู่1,200ค่ะ
1,200 บาท อันนี้
อันนี้พรเจ้าสัวค่ะ
พรเจ้าสัวราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ 150 บาทค่ะ
150 บาทนะ อันนี้ก็คือเทพสายรุ้งราคาเท่าไหร่คะ
เทพสายรุ้ง150ค่ะ
150 บาทต้นนี้ค่ะ
เจ้าคุณค่ะ เจ้าคุณเป็นไม้
เจ้าคุณนะคะ
ค่ะเป็นไม้หน่อค่ะเปิด
เป็นไม้แยกหน่อ
อยู่400ค่ะ
400 บาทนะ อันนี้ใช่หลวงพ่อพูนไหม
อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดค่ะ
ลูกไม้เมล็ดนะคะ เปิดราคาเท่าไหร่คะต้นนี้
100ค่ะ
100 บาท แล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ อันนี้ทองสยามจ้ะ
ทองสยาม
จ้ะ1,700 บาท
1,700 บาท แล้วนี่ค่ะ
อันนี้โรสค่ะ
โรส
จ้ะค่ะ
โรสค่ะ โรส สวยมากเลย เปิดราคาที่
400ค่ะ
400 บาท แล้วดาราไซส์นี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นเลกา ซี่ค่ะ
เลกาซี่อ๋อนี่เลกาซี่นะคะเปิดราคา
คือต้องบอกก่อนเราซื้อเขามาเป็นนามเลกาซี่อะค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ก็ 1,900 บาทค่ะ
1,900 บาทแล้วนี่ค่ะ
โรสเหมือนกันค่ะ
โรสเหมือนกันต้นนี้เปิดราคา
300 บาท
300 บาทตรงนี้มีอะไรมั้งคะ
ก็จะมี
อันนี้ล่ะ
อันนี้ณเมืองนนท์ค่ะ
ณเมืองนนท์เปิดราคาที่
150ค่ะ
150 บาทอสงไขยล่ะคะ
สงไขย150ค่ะ
150 บาทต้นนี้ค่ะ
อันนี้บลูสกายค่ะ
บลูสกายเปิดราคาที่
700 บาทค่ะ
700 บาทแล้วนี่ค่ะ
อันนี้เป็นสัตบงกฎค่ะ
สัตตบงกฎเปิดราคา
150ค่ะ
150 บาทโอ้ชมพูทวีปไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เปิดราคาเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
150 บาทแล้วนี่คืออะไรเอ่ย
คุ้มทรัพย์ค่ะ
คุ้มทรัพย์นะคะเปิดราคาเท่าไหร่คะ
200 บาท
200 บาทเดี๋ยวไปดูด้านนู้นค่ะเราเห็นบอนใบเหลืองๆค่ะตอนนี้บอนเหลืองนี่นะคะกำลังมาเลยนะคะ เทรนกำลังมาเลยค่ะมาดูบอนเหลืองตรงนี้ค่ะเขียวเหลืองเขียวเหลืองอันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อเกสรคุมรินค่ะ
เกสรภูมิรินทร์เปิดราคาเท่าไหร่คะ
15,000 บาท
15,000 บาทแล้วต้นนี้ค่ะ
อันนี้บับเบิลบีค่ะ
บับเบิลบีเปิดราคา
2,800ค่ะ
2,800 แล้วต้นนี้ค่ะ
ศิลาหุ้มทองแผงค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
อุ้ยศิลาหุ้มทองแผลงค่ะต้นนี้เปิดราคา
4,500 บาท
4,500 บาทแล้วนี่ค่ะ
หอคำหลวงค่ะ
หอคำหลวงเปิดราคา
1,500 บาท
1,500 บาทค่ะแล้วนี่ค่ะ
มิโดริค่ะ
มิโดริเปิดราคา
ต้นนี้700ค่ะ
700 บาทนะคะแล้วตรงนี้ค่ะ
ต้นเล็กๆต้นละ200ค่ะ
200 บาททุกต้นนะ โอเคค่ะฝากเบอร์ร้านด้วยค่ะ
ค่ะ084ค่ะ
084
513
513
0150ค่ะ
0150 นะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจไม้ร้านนี้ค่ะโทรสอบถามกันได้นะคะหรือว่าอยู่ใกล้จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะก็สามารถตามไปอุดหนุนกันได้ที่สวนกล้วยสุพรรณบุรีนะคะหลังวัดป่าเรไรค่ะตามไปอุดหนุนกันได้นะทุกวันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ค่ะหรือว่าจะเข้าที่สวนโทรสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
หลังจากที่เราอัปเดตราคาโชคเก้าชั้นและก็บอนสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมการประกวดโกศลค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะคะ ที่แลนมีโอกาสได้ดูการประกวดของโกศลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นไหนได้รางวัลที่1ที่2ที่3ค่ะ
ตอนนี้นะคะโกศลค่ะโกศลก็คณะกรรมการก็ลงสนามแล้วนะคะแล้วก็เริ่มปักป้ายแล้วค่ะ สวยมากเลย โกศลวันนี้ ก็จะมีใบกลมใบกลางใบยาวใบตรีใบบายสีลูกไม้ใบกลมใบกลางค่ะแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นฟอร์มกอเป็นทรงพุ่มนะคะ ตอนนี้คณะกรรมการก็เริ่ม ปักรางวัลแล้วค่ะ ตัดสินเรียบร้อยแล้ว ปักป้ายไม่ได้เรียงลำดับนะคะ ทุกท่านค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3นะ แล้วก็มาดูต้นที่ได้รางวัลที่1ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1นะคะ นี่เห็นไหมคะ ป้ายปักอยู่ตรงนี้ค่ะ รางวัลที่1และส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ รางวัลที่2สวยไหมคะ ส่วนต้นนี้ได้ชมเชยค่ะ ชมเชยมี2รางวัลนะคะ มี1 2 3 แล้วก็มีชมเชย2รางวัลค่ะ นี่ก็ชมเชยเช่นเดียวกันค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวไปดูประเภทต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือประเภทโกศลเดี่ยวใบกลางค่ะ รางวัลก็คณะกรรมการปักเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแรกเช่นเดิมค่ะ ต้นแรกนี้ได้รางวัลที่3นะคะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3ไม่เรียงลำดับนะคะ เพราะว่ากระถางเขาใหญ่ค่ะ เราต้องไปตามเก็บเอา อันนี้รางวัลที่3แล้วก็ส่วนต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนี้รางวัลที่2แล้วต้นนี้ค่ะ ได้ชมเชยค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้คือประเภทใบกลางนะ ชมเชย ชมเชยมี2ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านโน้นค่ะ ต้นนี้ได้ชมเชยค่ะ สวยงามค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประเภท โกศลใบยาวค่ะ ต้นนี้ค่ะ ตั้งอยู่คู่กันเลยค่ะ ต้นนี้คือได้รางวัลที่1นะ สวยงามมากเลยค่ะ รางวัลที่1และส่วนต้นนี้ค่ะ รางวัลที่2โกศลเดี่ยวใบยาวค่ะ ตรงนี้ รางวัลที่2และรางวัลที่3อยู่ข้างในนู่น รางวัลที่3อยู่ข้างในนู่นค่ะ เก็บรายละเอียดคร่าวๆนะคะ เนี่ยใบตรีเป็นโกศลที่ใบแปลกมากเลยค่ะ ต้นนี้ที่เรามองเห็นอยู่นี้ได้รางวัลที่1นะ อันนี้คือประเภทใบตรี ใบตรีหรือว่าใบบายสีค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1สวยงามจริงๆเลย รางวัลที่1ค่ะต้นนี้ เก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆคร่าวๆนะคะ เพราะว่านานๆครั้งค่ะ เราถึงจะมีโอกาสได้มางานประกวดโกศลค่ะ วันนี้นะคะที่ตลาดท้ายเกาะโรงเกลือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งตลาดนี้นะคะเป็นตลาดนัดต้นไม้นะ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้ละแวกนี้ค่ะสามารถมาเดินซื้อไม้ได้มาช็อปไม้ได้มีไม้หลากหลายชนิดให้เลือกซื้อเลือกช็อปไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลบอนสีหรือว่าโชคเก้าชั้นรวมทั้งโกศลค่ะที่ตลาดแห่งนี้มีจำหน่ายนะคะขับรถเข้ามาค่ะแล้วก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะวันนี้แลนวิ่งมาเส้นบางบัวทองค่ะออกบางปะอินนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงเสนาค่ะจากตรงนั้นมาประมาณ1 กิโลเมตรเราก็จะเจอตลาดโรงเกลือแห่งนี้อยู่ซ้ายมือนะคะป้ายใหญ่เบิ่มเลยค่ะก็ขับรถตรงเข้ามาค่ะก็จะเป็นตลาด ที่ใหญ่โตมากเลยค่ะด้านหน้าก็จำหน่ายสินค้าต่างๆแล้วก็ขับเข้ามาด้านในหน่อยก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ชนิดต่างๆนะคะตลาดท้ายเกาะโรงเกลือค่ะนี่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีงานประกวดไม้3อย่างนะคะ3ชนิดนะคะก็คือมีโกศลมีบอนสีแล้วก็มีโชคเก้าชั้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ โกศลเดี่ยวใบยาวนะคะตรงนี้ค่ะ ต้นนี้ค่ะได้รางวัล โอ้ต้นนี้ได้รางวัลยอดเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่2ค่ะ ต้นนั้นค่ะได้รางวัลที่3อ๋อตอนนี้เรียงลำดับเรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็คือโกศลค่ะแล้วส่วนตรงนี้ค่ะโกศลประเภทใบตรี หรือว่าใบบายสีนะคะต้นนี้ค่ะต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ สวยงามมากใบตรีค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่2แล้วต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่3ค่ะ สวยงาม แล้วต้นนี้ค่ะได้ชมเชย ต้นนี้ได้รางวัลชมเชยค่ะ ต้นนี้ค่ะก็ได้รางวัลชมเชยเช่นเดียวกันค่ะประเภทโกศลใบตรีค่ะ ไปดูกันต่อ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นโกศลประเภทลูกไม้นะคะต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ ต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่2ส่วนต้นนี้ค่ะได้รางวัลที่3ประเภทลูกไม้นะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะได้รางวัลชมเชยค่ะ สีสันสวยงามมากดูค่ะอันนี้คือประเภทลูกไม้นะคะประเภทลูกไม้ค่ะแล้วก็ต้นนี้ค่ะก็ได้ชมเชยเช่นเดียวกันประเภทลูกไม้นะคะ สีสวยมากสีสวยมากค่ะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือประเภท ใบกลม ใบกลาง เป็นทรงพุ่มหรือว่าเป็นฟอร์มกอนะคะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ ทรงพุ่ม ฟอร์มกอค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ได้รางวัลที่3ต้นนี้ใบเขาแปลกมากเลยค่ะ รางวัลที่3ค่ะ แล้วส่วนนี้ค่ะ ชมเชยค่ะ ต้นถัดไปนู่นก็ชมเชยเช่นเดียวกันค่ะ ชอบต้นนี้จังเลย ใบเขาแปลกค่ะ ดูมา เป็นแฉกๆค่ะ ใบทรงแปลกมากเลย ดูค่ะดู โอ้สวยค่ะสวย เดี๋ยวไปดูประเภทสุดท้ายกันนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็คือโกสนประเภทใบยาวใบตรีนะคะ เป็นฟอร์มกอค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่1ค่ะ กอใหญ่มาก ต้นนี้ได้รางวัลที่2ค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม โอ้ต้นนี้ยิ่งสวยค่ะ ต้นนี้ได้รางวัลที่3ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ชมเชยค่ะ โอ้โห ต้นนี้ยิ่งสวย ดูใบมีหลายสีมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ชมเชยค่ะ เนี่ยถ้าให้แลนเดานะคะ ก็คือเขาสีเขาไม่สม่ำเสมอเห็นไหมคะ กิ่งนี้เขาจะมีสีเขียวเยอะไหมคะ แล้วก็กิ่งนี้ นี่ค่ะ เขาไม่สม่ำเสมอ เขาก็เลยมาอยู่ชมเชยไหมคะ แต่เขาสวยมากเลยค่ะ สวยมาก สวยจริงจังค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผลรางวัลของโกศลออกมาครบแล้วนะ เราเก็บผลรางวัลให้ครบแล้วค่ะ